คุณเชอรี่แย่เลยโดนตัวต่อกัดมันเป็นคล้ายๆตัวต่อตัวเล็กอะครับต่างคนต่างอยู่เนาะ <laughs> โถ ต้องเอาปืนยิงแก๊สมาเผาเลย เบลอเลยโอ้ยเป็นรังมีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
เขาใช้คำว่ารอยตีนนะไม่ใช่คำว่ารอยเท้ารอยตีนไดโนเสาร์ โอ้ย หมอกลง น่าลงไปดูจังโอ้ยสวยนะหมอกกำลังเข้าเลย บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน ต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่เราเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านพักอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะทริปนี้นี่ผมเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยเจอในการมาเที่ยวที่ภูหินร่องกล้าเลยมากมายครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขนของเข้าบ้านพักกันก่อนนะครับจัดแจงกันก่อนสร้างแลนด์มาร์คกันก่อนนะ จัดแจงข้าวของสร้างแลนด์มาร์คกันก่อนนะครับ โอ้ลืม กุญแจบ้านก่อนนะครับ มีเจ้าหน้าที่อุทยานดูแลนะครับบ้าน อุ้ย อุทยานค่อนข้างเย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็พัดลมก็เพียงพอแล้วนะโอ้ยมืดมืดมืด เปิดไฟตรงไหนเอ่ย สวิตช์ไฟ โอ้ นี่นะครับเตียงนอนเป็นเตียงใหญ่มากเลยนะทุกคน เตียงใหญ่มากแล้วก็ จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำแล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับก็เป็นมาตรฐานอุทยานเนาะ อ่างล้างหน้าครับมีผ้าให้ด้วย มีกระติกน้ำร้อนนะครับมีที่เสียบปลั๊กไฟ จะมีสอนห้องนอนนั้นหนึ่งหลังพักได้4คนนะครับ อันนี้ที่ผมมาพักเนี่ยมันจะคืนละ 1,000 บาทนะครับ เนี่ยจะมีอีก อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งอ๋อเมื่อกี้กุญแจที่มันให้2ดอกเป็นกุญแจ2ห้องครับทุกคน ถ้าใครมาแบบ4คนนะพ่อแม่ลูกเนาะ พ่อแม่ลูกแล้วมีคุณตาคนหนึ่งคุณยายหรือคุณยายคนหนึ่ง4คนเนี่ยมาพักได้กำลังดีนะ แต่ถ้าเกิดพักเกินเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตนะแต่เหมือนก็ต้องลองคุยกับเจ้าหน้าที่ดูครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ เราคงจะพักห้องเดียวครับโอ้แต่ห้องนี้ก็จะมีแก้วน้ำมีน้ำให้นะเขาก็จัดของให้เป็นเซตนะครับนี่ไฟ สว่างครับสว่าง ห้องน้ำนะครับ ในห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ คือร่มรื่นมากทุกคนนี่มองออกไปหน้าต่างนะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ มันก็ไม่เชิงเป็นลานกางเต็นท์เนาะแล้วตรงเนี้ยคนมากางเต็นท์น้อยเพราะว่ามันเป็นริมสุดของลานกางเต็นท์แล้วครับ คนก็จะไม่ค่อยมากางเต็นท์กันตรงนี้เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านที่ มีความส่วนตัวสูงมากแล้วก็เนี่ยที่จอดรถส่วนตัวนะ หรือจะมาจอดรถหน้าบ้านเลยก็ได้แล้วก็เอาของขึ้นได้เลยครับ มีความเป็นสัดเป็นส่วนมาก แล้วกลางคืนก็เงียบสงบนะ นี่นะครับทุกคนเซตชาบูนะ คุณเชอรี่จัดให้ครับ คุณเชอรี่จัดให้เราซื้อตอนที่อยู่ที่ซับไพวันนะ ตอนเปิดคลิปนั่นแหละ <laughs> ต้องขอบคุณคุณเชอรี่มากเลยนะเอาเรามากินชาบูกันนี่อุปกรณ์เนี่ยเป็นชานอ้อยนะ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะ คุณเชอรี่เขาจัดมาครบสุดๆครับ มาพักผ่อนกันนะ มันสะดวกสบายมากเลยเนี่ย ทุกคนดูดิ มีที่ชาร์จส่วนตัวเนาะ มีปลั๊กไฟ แล้วก็พื้นที่ส่วนตัวพอสมควรนะ การนอนบ้านพักในอุทยานนะครับ ทุกคน ถ้าใครที่แบบมีญาติเยอะๆเนี่ย หรือมีเพื่อนตั้งตี้กันมา มันเป็นอะไรที่ดีนะ มันเงียบสงบดีครับ แล้วก็ได้พื้นที่ส่วนตัวมากๆเลย เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะครับ หม้อนี้เอามากันเองนะ ของคุณเชอรี่ครับ <laughs> ตอนนี้เราต้องหลบภัยเข้ามา อยู่ในบ้านนะครับทุกคน เมื่อกี้จะกินพอจะกินปุ๊บ คุณเชอรี่แย่เลย โดนตัวต่อกัด มันเป็นคล้ายๆตัวต่อตัวเล็กอะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะ จะเรียกว่าผึ้งก็ไม่ใช่ผึ้งนะ แล้วมันมาทำรังอยู่ใต้โต๊ะไม้กินข้าวเราพอดีเลย เราก็เลยต้องลี้ภัยเข้ามาในห้องเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เราแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วเนาะ บอกว่าให้มาดูหน่อยกำจัดรังมันหน่อย แล้วก็ย้ายได้ก็ดีนะ แล้วก็ เอายามาทาด้วยก็ดีนะ มายามาทาให้คุณเชอรี่ด้วยก็ดี เพราะว่า อันนี้ก็กลายเป็นว่าเหนือคาดเลยก็ได้คอนเทนต์ซะงั้นทุกคน คอนเทนต์แบบไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ก็เลยต้องมากินชาบูกันในห้องเลย
เหมือนเด็กหอเลย
<laughs> อารมณ์เด็กหอเลย ก็เปิด
แอบครูกิน
หน้าต่างเอานะ เปิดหน้าต่างแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะ หิวแหละ ขึ้นมาก็
แต่ก็น่ากินอยู่นะ
ลุย ดุ่มๆลุยกันขึ้นมาเลยทุกคน ขอกินข้าวกันก่อนนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะ มาเที่ยวอุทยานเนาะ พวกมาลงแมลงนี่ก็ต้องระวังนิดนึง
เหนือความคาดหมายเพราะว่าเราเตรียมมาแต่ยากันยุงไง
ใช่ใช่ใช่เตรียมมาแต่ยากันยุง ไม่คิดว่าจะมาเจอผึ้งเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน กินก่อนนะครับ
อุ้ยมาแล้วนี่
มาแล้วเหรอ
โอ้
เอามาแล้วมาแล้วโอเคนี่ ครับ
ได้เหรอ
ใช่อยู่ใต้โต๊ะตัวนี้เลย
โอ้เดี๋ยวดูให้ก่อน
ครับ มัน ตัวลายๆเลยอ่ะ
ว่ามันต้องอยู่ใต้โต๊ะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ก็แก๊กก็แก๊กอยู่โต๊ะอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะ
โดนต่อยไหมครับ
โดนกัดมียาไหม
โอ้
นิดเดียวแต่
นี่
โดนต่อยแล้วมั้ง
ว่าไม่ได้เจ็บมาก
แต่มันไม่ทิ้งเหล็กในอะไรไว้นะ อยู่มุมนู้นเลย คุณลุงครับมุมนู้นเลย
โอ้แตน
เป็นแตนใช่ไหมโอ้
แรงมากฉันโดนแตนต่อย
โห
เออ เดี๋ยวจัดการให้ก่อน
เอาพี่ชายหลบเข้ามา
หลบเข้ามาหลบเข้ามา
นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีนะน่ะ
ใช่ครับ <laughs> เอาแก๊ส เอาปืนยิงแก๊สมาเผา ต่างคนต่างอยู่เนาะ <laughs> โถ ต้องเอาปืนยิงแก๊สมาเผาเลย
หญิงนั่งอยู่ตรงมุมนี้พอดีเลยใช่ไหมผมมาดูอยู่อ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ขับมาใช่ไหม
ใช่
เออ เจ้าหน้าที่เขามาดูให้เราแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ขอบคุณนะคะนี่ต้องมีอุปกรณ์
ผมมาดูน้ำเห็นผู้หญิงนั่งเล่นอยู่
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
กำลังจะเพลินเลยครับ
อืม
ต้องมีอุปกรณ์นะทุกคนเรียกเจ้าหน้าที่มาดีกว่านะถ้า
แตน
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกรธแล้วก็เราไม่มีเสื้อผ้า
เจออะไรแบบนี้
พอดีแม่บ้านเขาก็บางทีมันเผลอเขาไม่ได้มองดูอะไร
เราก็กำลังฟินเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่แล้วเขาไปโดนมันหรือเปล่า
ไอ้พวกนี้มันต้องมาทำรังในจุดบอดอยู่แล้วแหละ
ครับ
<laughs> มีแต่ยากันยุงไม่มียากันแตน
<laughs>
หวานแตน
<laughs> อายะ
อ๋อนั่นไงเรียบร้อย
เห็นไม้กวาดมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แม่เขาโกรธไงไปอยู่ใกล้รังเขา
โหตัวเบลเลอร์เลยโอ้ยเป็นรังมีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
อุ้ยแล้วคุณกนทเขาไม่โดนเหรอนะ
เขาใช้ปืนยิงแก๊สเผามันไปแล้ว แล้วมันจะยังมาไหมนะ
หมดแล้วเหรอคะพี่
ไม่มาครับ
ไม่มาแล้วเนาะเพราะมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรมันเนาะ
ครับเดี๋ยวผม
นี่เต็งนี่รังมันอยู่นี่
<laughs> เอาลังเอาลูกเล็กมันทาเลยครับ โบราณเขาบอกเอาลูกเล็กมาทา
ลูกเล็กคือ
อันนั้นอยู่ในรังมันนะครับ
อ๋อ
ไม่
ตัวหนอนมันนะเอามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโกรธ
เอา
ไม่เป็นไรหรอกมันไปแล้ว
<laughs>
มีสองรังนะรังเก่ากับรังใหม่
งั้นเอารังเก่าออกไปด้วยพี่
เนี่ยรังเก่าอยู่ตรงนี้
แล้วอันนั้นนะคะพี่ เอาไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่า
คุณพี่ครับไอ้รอยเท้าไดโนเสาร์คือมันอยู่ข้างล่างลานกลางเต็นท์ใช่ไหม
โดนหน่อยเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
นั่งได้แล้ว
ขอบคุณมากครับคุณพี่
นี่เรียกว่าดูน้ำอยู่ตรงนี้เห็นนั่งก็แก๊กก็แก๊กตรงนี้อยู่
สวัสดีค่ะ
กลับมาเริ่มใหม่
พี่ชายเขาเจ็บ
ว่าไง เอา
นั่งลง
เจ็บ
เขาเจ็บโอนตังมาให้เขาเลย
ได้ครับได้ครับได้ หลังจากนี้ก็ยังมีแตนบินมารบกวนเราอยู่นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยมันก็รบกวนเนาะคุณเชอรี่โดนต่อยไปแล้วก็ทำให้มีความกังวลมากๆเลยครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยครับ ไปกันครับทุกคนไปขี่รถเล่นกันหน่อยเดี๋ยวจะไป ร้านสวัสดิการ แล้วก็ ไปวนๆดูเดี๋ยวเราจะไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์ ที่เขาเพิ่งเจอกันนะที่เนี่ย รอยเท้าไดโนเสาร์ครับแล้วก็พาวนเล่นลานกลางเต็นท์ พอตกเย็นเนี่ยที่นี่ก็จะ มีคนมาพักแรมที่นี่ก็ออกกำลังกายเดินวิ่งนะ มันเป็นลานวิ่งแบบกลมๆได้ครับ แล้วก็ออกซิเจนเยอะอากาศดี มันเป็นในอุทยานเนาะ เสียงจิ้งหรีดร้องดังหน่อย มันกำลังแบบว่าหน้าร้อนไปหน้าฝนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าทางนี้นะครับ จะไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์ อยู่ตรงนู้นเราต้องเดินเข้าไป ไม่ไกลไม่ไกล ใช่มันไม่ได้อยู่ในอุทยานมันอยู่ตรงนี้ <laughs> จริงมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออ ระวังระวังรถเขา ไหนนะนี่ไง นั่นน่ะนั่นน่ะรอยเท้าไดโนเสาร์ได้เดี๋ยวเราไป เออ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอยเท้าไดโนเสาร์กันนะครับ อยากจะมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาบอกว่าเขาค้นพบแล้วตอนนี้เย็นแล้วไงเริ่ม นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วเย็นละ โอ้ลานจอดรถสร้างใหม่โคตรดีอ่ะ โหต้นไม้อย่างนี้ยังเหลือไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจอดก่อนนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวพาไปเดินดู รอย ครับทุกคน เขาก็ปรับพื้นที่แล้วนะเขาก็เตรียมรับนักท่องเที่ยวแล้วนะพูดถึง ลานกลางเต็นท์ ทิวสนจะอยู่ตรงนู้นเป็นลานกลางเต็นท์ที่มีชื่อเสียงมากของที่นี่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถที่เขาสร้างใหม่สามารถมาจอดแคมป์นอนได้นะครับ เนี่ยมีรถแคมป์รถบ้านมาจอดนอนกันที่ลานจอดรถใหม่เยอะเหมือนกันนะ ตอนเนี้ยที่ผมมาเนี่ยน่าจะประมาณบ่าย 3เนาะ ตอนที่ผมมาถึงตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งเนาะคนยังไม่ค่อยมีเลยนะเงียบมากตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามากันแล้ว <laughs> ที่นี่ก็เย็นๆก็ นักท่องเที่ยวก็จะค่อยๆเข้ามาตอนเย็นอย่างที่ว่าคือภูหินร่องกล้าเนี่ยที่เที่ยวในอุทยานมันเยอะครับ กังหันน้ำก็เข้าชมได้แล้วหมู่บ้านการเมืองก็มี แล้วก็ที่ท่องเที่ยวเขาจะค่อยๆเปิด มันต้องตามฤดูกาลอย่างน้ำตกหมันแดงเนี่ยยังเข้าไม่ได้นะคือมีน้ำแล้วแต่ว่าพวกดอกไม้กล้วยไม้มันยังบานไม่หมดครับแต่สวยอยู่นะเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำอยู่ แต่เราคิดว่าถ้ามาก็มาถ้าจะเดินเข้าไปอ่ะเดินเข้าไปตอนมันสวยที่สุดดีที่สุดนะ ทริปนี้อย่างที่บอกแหละคือมาพักผ่อน <laughs> เมื่อกี้คุณเชอรี่ทำชาบูให้กินเนาะ ก็กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนกันในนั่นแหละแล้วมันมืดด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเมฆฝนมันมามันมืดมากเลยในอุทยานเราก็คิดว่าฝนมันตกแน่ก็นอนดีกว่า <laughs> นี่นะถึงแล้วรอยเท้าไดโนเสาร์ เขาค้นพบกันตั้งแต่ปีก่อนเราเพิ่งได้มาดู <laughs> ไปมันดูคุณเชอรี่ก่อน <laughs> คือตรงนี้มันเป็นบริเวณโขดหินเนาะเพราะว่าภูหินร่องกล้าเนี่ยมันเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโขดหินนะถ้าช่วงฝนตกก็ระวัง นี่รอยตีนเขาใช้คำว่ารอยตีนนะไม่ใช่คำว่ารอยเท้ารอยตีนไดโนเสาร์ <laughs> นกป่านกป่า นี่ ห้ามเหยียบย่ำบริเวณนี้ นี่ไงครับ ที่เขาเจอ พิสูจน์กันอยู่นานนะ อันนี้ผมเคยได้ยินตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กแล้วนะ ด้วยความที่ว่าเป็นคนพิษโลกเนาะ ว่าแบบมีรอยเท้าไดโนเสาร์อยู่ที่ภูหินร่องกล้า ก็ใช้เวลาพิสูจน์กันหลายปีอยู่ เนี่ย เจอหลายรอยนะ เจอหลายรอย เนี่ย มันเดินไปทางนู้น เดินเข้าไปในป่า <laughs> น่าจะเป็นฝูงแหละ เนี่ยเห็นไหม หลายรอยเลย เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อ อยากจะไปเดินลานหินแตกเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าคงไม่เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ เคยเดินแล้วบ่อย <laughs> แล้วมันไกล ถ้าเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติต้องมีเวลาประมาณ2ชั่วโมง อยากมาพักผ่อนมากกว่าครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครไปเดินศึกษาทางธรรมชาติผมแนะนำมาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ อาจจะวุ่นวายหน่อย แต่ว่าไกด์ท้องถิ่นเขาเก่งแล้วก็ถ่ายรูปสวย นี่ห้ามเหยียบบริเวณนี้ นี่ไดโนเสาร์กินเนื้อนะ เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับตรงนี้ อันนี้คือเจอหลายรอยเลย ก็มาอ่านแผ่นป้ายให้ความรู้กันได้นะ <laughs> หลายรอยเลยนะ อันนี้อาจจะดูออกยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมีคราบตะไคร่เนาะขึ้น เพราะว่ามันเป็นช่วงฝนตกแล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนอ่ะ มันจะสะอาดจากคราบตะไคร่แล้วมันจะมองชัดครับ ก็จะเจอโซนนี้แหละ อย่างที่บอกคือภูหินร่องกล้าเนี่ย เขาเคยเป็นโซนที่เก่าแก่มากเนาะ เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน เนี่ย มันเป็นหินหมดเลยทุกคน ได้มาดูสักที <laughs> รอยเท้าไดโนเสาร์ นะ เงียบสงบ มีเสียงฟ้าร้อง เสียงนกป่าร้อง ร่มรื่นดีครับ แล้วก็สูดอากาศหายใจชุ่มปอดมากเลยทุกคน โอ้โห คนมากางเต็นท์กันเต็มเลย อุ้ยอากาศเย็นนะ อากาศเย็น อากาศเย็น ถึงแล้ว เปิด ตรงนี้ด้านร้านนี้ ใช่ครับ
ตรงนี้คือลานกางเต็นท์
<laughs> ลานกว้างลานกางเต็นท์ที่นี่ใหญ่ ลานแบบกลางบนสนป่าสนครับต้นสน แต่มาซื้อของกันก่อนว่า ร้านนี้ตอนบ่ายที่ผมมาก็ยังไม่เปิดตอนนี้ก็เปิดเพราะว่าตอนเย็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ก็คงจะเปิดตอนเย็นแต่ร้านข้าวตรงนั้นเปิดตั้งแต่เช้าอยู่ครับ แต่พาคุณเชอรี่มาซื้อของก่อนนะ ก็จะมีกันยุงอะไร ขนมก๊อบแก๊บอะไรต่างๆที่นี่ก็มีขายนะครับ โอ้มีหลายอย่างนะ ข้าวของเครื่องใช้ น้ำยาล้างจาน มีอุปกรณ์ทำอาหารด้วยพวกเครื่องเทศซีอิ๊วซอสต่างๆนะครับ แล้วก็มาม่า <laughs> น้ำหวานเครื่องดื่มชูกำลังนะ สำหรับประทังชีวิต <laughs> ดีจังอ่ะ กินขนม สั่งข้าวกล่องไปครับข้าวไข่เจียว
Do you want to know?
ใช่เพราะว่าเอามาต้มๆของเรามา
Well, I've been thinking about you,
เราเบื่อ
เอากับข้าวไปเพิ่ม
and I think you'll have to listen
<laughs> บรรยากาศดีเนาะเงียบสงบมากเลย
because
<laughs> ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยว เรากลับที่พักละฝนไปปล่อยลงมาแล้วนะได้ข้าวไข่เจียว2
sun is up, it's a beautiful day. Another beginning, the day is bright as the sun.
กล่องครับแล้วก็ ได้จาก ถ้วย พลาสติกนะแล้วก็เครื่องดื่มกับขนมก๊อบแก๊บนิดหน่อยเดี๋ยวไป
Come won't you come along?
นั่งกินที่หน้าบ้านครับ
And it feels so right, it's like luck is raining on me.
บรรยากาศ ดี ได้เสบียงเสริมละ
Go and follow your heart,
โอ้ย
doesn't matter how far.
หมอกลง
There is so much love to give.
น่าลงไปดูจัง
Something's telling me this time, baby, baby, now I know.
โอ้ยสวย นะหมอกกำลังเข้าเลย เป็น หมอกฝนครับทุกคน โอ้ สวย
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
เขาบอกว่าอะไรนะหมอกเข้าแบบนี้เดี๋ยวฝน
Something's telling me it's right.
จะตก
When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
<laughs> ในอุทยานเนี่ย เดี๋ยวฝนจะตก
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
หมอกกำลังเข้ามาใน อุทยานแล้ว
Please stay in my arms, boy.
หมอกฝนครับ
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts kinda lie. And it feels so right. It's like your love has gotten
ไม่ต้องอ๋อเหรอ อ่า นี่นะครับเราก็กลับมาถึงหน้าบ้านแล้วนะ มื้อเย็นเราก็มากินชาบูกันต่อนะครับ แล้วก็ มีข้าวไข่เจียวที่เพิ่งซื้อมานะ มื้อนี้ ต้องขอบคุณคุณเชอรี่อีกแล้วนะครับ ทำชาบูให้กินเลยแล้วก็ใส่เครื่อง
หมูเน้น
แม่หมูเน้นๆครับ หมูเน้นๆทริปนี้เราก็ประหยัดค่ากินไปได้เยอะเลย มาพักผ่อนสบายๆครับ เมื่อกี้ก็หมอกฝนลงมานะ บรรยากาศชุ่มชื้นเลยนะทุกคนหายใจชุ่มปอดมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพวกแมลงหายไปด้วยนะแปลกจัง บรรยากาศดี เดือดแล้ว เสียงแห่งความสุขของเรานะครับ <laughs> เป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับทุกคน แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว กินชาบูกันก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนฝนตก กินชาบู เดี๋ยวเราเข้าห้องพักผ่อนกันก่อนนะครับทุกคนพักผ่อนแล้วเพราะว่ามืดแล้วนั่ง
ๆหนาว
หน้าห้องชิลมากแล้วก็อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะในอุทยาน
เมื่อกี้มีเสียงตุ๊กแกด้วย
<laughs> คือนั่งชิลกินอะไรกันเสร็จก็นั่งเล่นมือถือถ่ายรูปอะไรบรรยากาศมันดีเนาะในอุทยานแต่ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วครับเมื่อกี้อุณหภูมิหน้ารถเหลือ24องศาละคืนนี้เขาบอกว่าน่าจะแบบเหลือ19อะไรอย่างเงี้ยเนาะนอนในอุทยานโอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ย บรรยากาศหน้าห้องเราตอนเช้านะครับ สดชื่นเลย ไม่เจอหมอกปกคลุมนะครับ แต่อากาศสดชื่นมากเลยทุกคน เย็นมากเมื่อคืน18องศาครับ นอนหนาวเลย เย็นอากาศเย็นจริง นอนหนาวเลยเมื่อคืน18องศานะ เย็นเจี๊ยบ ตอนแรกคิดว่าน่าจะประมาณ20องศาครับ แต่พอยิ่งดึกยิ่งหนาวครับโห เย็นมากเย็นมาก แล้วก็เมื่อคืนก็ คุณเชอรี่ก็เจ็บเนาะที่โดนแตนต่อยครับ เนี่ยเป็นการมาเที่ยวอุทยานครั้งแรกของผมเลยนะที่แบบ เจอเหตุการณ์แบบ แปลกๆเยอะครับ คุณเชอรี่ก็เจ็บเลยก็กินพาราแล้วก็นอนพักผ่อนได้นะ ทริปนี้นี่โดนเยอะเลย แล้วก็ตอนนี้มาเที่ยวช่วง หน้าฝนเนาะ ปรากฏว่าน้ำใน ห้องน้ำก็แดงด้วยนะ มันเหมือนมันเป็นโคลนอะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบเจออะไรผิดแผนเยอะเลยนะ เที่ยวเนี้ยมาเที่ยวภูหินร่องกล้าเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ บอกตรงๆเลยเนาะ เจออะไรแปลกๆเยอะ ไหนจะเจอรังแตนอีก มาเที่ยวนี่ได้คอนเทนต์แปลกๆเยอะเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวอุทยานช่วงหน้าฝนก็ ดูหน่อยแล้วกันเนาะ บ้านพักก็อาจจะมีน้ำแดงบ้างนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ อากาศตอนเช้าเนี่ยดีมากเลยครับ โอ้ย ทุกคนหนาวมาก รู้สึกตอนนี้ยิ่งเข้าใกล้8โมงแล้วมันยิ่งหนาวไงไม่รู้ครับ คืออุณหภูมิที่มือถือเนี่ยมันโชว์ว่า 20 องศานะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนจริงมันหนาวกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ คือรู้สึกจริงเย็นมาก โอ้ย ตอนนี้คุณเชอรี่ก็จะทำอาหารครับ ชงกาแฟ ทีนวันกิน ที่นี่อากาศเย็นนะ หมูที่เอามาเนี่ยซื้อจากห้างเมื่อวานเนี่ยไม่ต้องแช่เย็นเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่แล้วครับ ผักก็ยังเหลือ เดี๋ยวเราก็จะกินชาบูกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ
โอ้โหคุณชายกินอะไรคะเนี่ยไฟโอ้โหปุ๊บปั๊บัปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
กินชาบูคร บ หนาวๆแบบนี้ต้องกินชาบู
อือหื อกินอยู่ที่ไหน
กินอยู่ที่ภูหินร่องกล้า ทริปนี้ผมกับคุณเชอรี่เนี่ยมาพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตกันจริงๆเลยนะ ตอนแรกว่าจะไปเดินลานหินแตกครับ แต่ก็กลัวอากาศที่แปรปรวนเนาะ กลัวว่าฝนจะตกครับ ก็เลยไม่ได้ไปเดินสักทีครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะท่องเที่ยวฤดูฝนปีนี้มาค่อนข้างไวนะ มาขี่ท่องเที่ยววางแผนออกทริปกันดีๆนะครับ ปีนี้บรรยากาศเร็วมาก น่าขี่รถเที่ยวมากๆเลยครับ ผมเนี่ยนอนฟังเสียงฝนตกตากแอร์ธรรมชาติกัน บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆออกมาขี่รถกันได้แล้วนะ บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน ฝนตกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ คืออยู่ในห้องนั่งเล่นนอนเล่นเหมือนติดแอร์ตลอดเวลาเลยครับ อุณหภูมิ 21 องศาครับ เหมือนเปิดแอร์แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะ แล้วก็กินกาแฟกินไมโลกันนะ อันนี้ก็เป็นแก้วที่2ละ เมื่อเช้ากินกาแฟไป แก้วนี้กินไมโลผสมกาแฟครับ ฟินมาก เป็นการมาพักผ่อน ที่ ก็ต้องขี่รถตากฝนกลับ <laughs> อากาศดีนะ ออกซิเจนทุ่มปอดมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะ บ้านพักที่อุทยานเนี่ยเช็คเอาท์ได้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงละ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับกันละ